สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เคยเตือนแล้วชาวเน็ตทักหลังเห็นเลขทะเบียนรถที่ตั้งบ้านแตงโม เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงหลังจากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยานำมาสู่การสูญเสียดารามากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการ ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น นักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาหรือแตงโมนิดา เคยเผยแพร่คลิปที่ถ่ายให้เห็นทั้งบ้านและรถ ซึ่งก็มีหลายคนสังเกตเห็นเลขทะเบียนรถเป็นเลข 13 ทำเอาหลายคนตกใจเข้าไปแสดงความคิดเห็นเตือนแตงโม นอกจากนี้มีคนบอกว่าให้ไปดูรถที่อยู่ในสุสาน รถที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะมีเลข 13 อยู่ด้วย โดยขณะเจ้าของโพสต์คลิปนั้นก็มีคนทักสาวแตงโมกันว่าเลขไม่ดีนะคะ มันเป็นเลขสิ้นอายุขัย แต่ขึ้นกับความเชื่อแต่ละคน รวมถึงมีการทักบ้านของสาวแตงโมว่าอยู่ตรงทางสามแพร่งด้วย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ